โอ้ยทุกคนไข่อ่าไข่แมลงมาขายอีกแล้วทุกคนดูดิโอ้โหแม่งผมแม่งฟาร์มตังค์แทบจะไม่ทันแล้วทุกคนดูดิฮะขายมาอีกนะห้าสิบล้านนะครับผมนะนี่ผมก็เล่นกับแฟนผมอยู่นั่นเองนะครับทุกคนซื้อเลยละกันนะห้าสิบล้านนะครับผมนะพี่มาอย่างบ่อยนะครับผมครั้งที่แล้วคือผมก็หาเจอนะอันนี้แบบว่ามาเสียไปละร้อยล้านนะผมบอกเลยเฮ้ยไม่โคตรจนนะครับตอนนี้คือคือแบบสับผู้เล่นแบบสายฟรีนะฮะก็อาจจะจนนะช่วงนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่แบบสายเติมนะฮะแล้วก็แบบว่ามีตังค์แบบเป็นพันๆล้านก็อาจจะชิลนะคงไม่ต้องมาเฮ้ยเขียนผิดโอ้นี่ไงเออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันชื่ออะไรวะเฮ้ยอันนี้ไข่ไข่ฟ้าวางไว้ก่อนแล้วกันโอเคสองอันเลยเออมันชื่ออะไรวะแป๊บนึงนะเฮียลืมเอ่อโอ้ยเอ้ยนี่ไงโอ้มันชื่อบักเอกเลย <laughs> แม่งเอ้ยอันบักเอกนะดูไหมครับผมวางแล้วอีกแปดชั่วโมงฮะเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมทุกคนมาดูกันว่าว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับผมในนี้โอ้โหตังแบบฟาร์มไม่ทันจริงๆนะครั้งที่แล้วก็มาอีกห้าสิบล้านนะทุกคนแม่งครั้งนี้มาอีกห้าสิบล้านแม่งเป็นร้อยล้านแล้วผมแม่งฟาร์มฟาร์มตังไม่ทันแล้วตอนเนี้ยโอ้ยแม่งมาอีกห้าสิบล้านทุกคนเฮ้ยแม่งมายังเฮ้ยผมฟาร์มตังไม่ทันแล้วฟาร์มขึ้นมาแค่สามสิบล้านเองทุกคนดูดิที่มาอย่างบ่อยอ่ะ <laughs> โอ้ยสองลูกแล้วทุกคนโอ้โหเนี่ยถามมุมดีๆแป๊บนึงทำปกคลิปครับผมเนี่ยเวลาเหลือตั้งแปดนาทีอะเหลือๆครับผมโอเคซื้อเลยฮะเอ้ยลืมไปตังค์ไม่พอนี่หว่าแย่แล้วทุกคนผมว่าผมต้องขายผลไม้สุดโหดผมแล้วอะคิดว่านะเดี๋ยวลองดูก่อนเอ่อเรนโบว์ผมมีอะไรบ้างแบมบูไหมโอ้โหผมต้องขายอันนี้เปล่าวะเฮ้ยอันนี้มันเอานี้ดีกว่าเล็กกว่าฮะราคาเท่าไหร่เป็นราคาเท่าไหร่หกสิบแปดล้านนะครับนะสำหรับเอ่ออันนี้ขายเลยโหติดบัฟลุงติดบัฟสายฟ้าโอ้โหมีมาละเก้าสิบเก้าล้านครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรเราจะมีตังค์สำรองในกระเป๋าอยู่นะครับผมนะผมมีอันนึงที่มันโคตรแพงครับเกือบสามร้อยล้านนะครับผมนะประมาณสองหกแปดนะฮะสองสองร้อยแปดหกสิบแปดล้านนะครับผมนะไม่เป็นไรซื้อเลยไข่ลูกที่สองฮะออกก่อนนะเดี๋ยวผมไปเข้า ไอ ดี เล่นให้แฟนก่อนโอเคนะครับนะตอนนี้ก็ผ่านเวลามาแบบแปดชั่วโมงที่เรียบร้อยแล้วผมแบบดองมาสองลูกเลยฮะเดี๋ยวมาเปิดกันในคลิปนี้นะครับผมนะทุกคนนี่ฮะอุ้ยอันนี้เหลือหนึ่งชั่วโมงนี่หว่าโอเคเดี๋ยวมาเปิดลูกนี้ก่อนก็ได้นะครบแปดชั่วโมงแล้วทุกคนดูดิผมได้อะไรโอ้โหมดไอ้ห่าเอ้ยมดอีกอะโอ้โหเดี๋ยวไปดูแฟนผมดิแฟนผมได้เลยเฮ้ยพี่แฟนผมได้ตั๊กแตนไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โหนี่โคตรเวอร์เป็นตั๊กแตนมันมีโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์วะสี่เปอร์เซ็นต์ปะ โอ้ยเฮ้ย เออแม่งโคตร โอ้โหดวงดีจัง แม่ <laughs> งสี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคนแล้วผมได้มดแม่งเอ้ยกูกูจะกูจะร้องแม่งเอ้ย ดูดิโอ้โหได้ตั๊กแตนนะตั๊กแตนมันช่วยอะไรป่ะมันช่วยเอ่อ ไล่พรป่ะผมจำไม่ผิดนะเขานะผมไปดู YouTube มานะแบบว่าแบบ ไล่พรแล้วให้แบบติด buff ทุก buff นะฮะมันจะมีโอกาสติดป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนโอ้แต่ผมได้แค่ ได้แค่มดโอ้กูร้องเลยมดในในสวนผมมีตัวหนึ่งแล้วนะจริงๆอะ แม่งจริงๆผลไม้เนี่ยมดผม รู้สึกว่าตัวที่ผมได้จะตัวใหญ่กว่านะ เก็บแม่งเลยวางเลย เดี๋ยวดูว่า มันจะเท่าเดิมปะมดตัวเก่าผมประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะดูมดตัวนี้ผมมันตัวใหญ่กว่านะอยู่ไหนวะตัวใหญ่กว่าแล้วมันเพิ่มเยอะไหมผมอยากรู้เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยอย่าเดินเพื่อน อย่าเดิน โอเค สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม อะไรก็ไม่จะช่วยนี่หว่า งงว่ะนี้นะครับผมเนี่ยก็ผมไม่แน่ใจว่าอายุของมันเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรว่าถ้าอายุมันเพิ่มผมก็ผมก็เห็นแบบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มันก็ยังเท่าเดิมนะอายุแบบเยอะๆ เออใครรู้คอมเมนต์ทีแล้วอายุมันช่วยอะไรนะอันนี้โอ้แต่ผมได้มดโคตรเกลือเลยแม่งไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูไข่อันต่อไปนะอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมนะทุกคน โอเคนะฮะผมมาเปิดเลยนะครับผมนะอีกลูกหนึ่ง let's go ขอดีๆดิโอ้โหหนอน โอ้ชิโมจะไหนครับผมดูดีเฮ้ยแฟนผมได้ตัวอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ผมเดี๋ยวผม โอ้ชิเมโจไหนฮะ แม่งเอ้ย เดี๋ยวดูแฟนผมนะแฟนผมได้อะไรฮะผม ได้อะไรได้อะไร โอ้ยชิเมโจไหนกูท้อเลย ได้อะไรไหนดูสิ เอาไหมชิเมโจไหนเอาปะ แม่งมีเยอะแล้วอ่ะ แม่งเอ้ย สรุปแฟนผมก็ได้มดมาอีกตัวนะครับผมทุกคนเฮ้ยสรุปรอบนี้เกลือนะครับผมนะทุกคนแม่ง ได้แต่มดกับ อะไรก็ไม่รู้มดกับหนอนนะกูนี่แม่งเฮ้ยโคตรซวยเลยฮะ ดูดิมดโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะหนอนยี่สิบห้านะครับนะแฟนผมได้ตั๊กแตนนะ สี่เปอร์เซ็นต์ ดูดิโอ้แมงปอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะโอ้โหเสียดายเลยถ้าได้แมงปอนะแมงปอโคตรดีอะผมจะบอกให้ โอ้แล้วแม่งมาขายอีกแล้วทุกคนนะห้าสิบล้านนะครับผมได้เฮียจนของจริงแล้วทุกคนโอ้โหเหลือยี่สิบล้านแล้วเพิ่งขายไอ้อะไรวะ ไอ้ มะเขือม่วงไปนะครับมะมะเขือม่วงแบบติดเรนโบว์ติดสายฟ้าหกสิบแปดล้านนะตอนนี้หมดอีกแล้วนะครับผมนะเฮียแบบมาขายโคตรบ่อยอ่ะ เฮ้ยมาขายบ่อยจริง ดูดิโอเคฮะเดี๋ยวผมวางเลยแล้วกันนะ อีกแปดชั่วโมงแล้วมาเจอกันนะผม โอเคนะครับผมนะก็ครบแปดชั่วโมงแล้วแล้วผม ผมเข้ามาแล้วผมลืมอัดคลิปนะผมแบบเขาเรียกอะไรนะรีบเกินนะครับผมนะแบบดีใจครับผมนะก็แบบ <laughs> กดเปิดเลยแล้วผมลืมอัดคลิปไปเยอะขอโทษ โอ้โหสรุปนะผมได้หนอนมานะครับนะส่วนผมมีแต่หนอนเลยนะครับผมนะนี่ได้หนอนมาสองสามตัวเลยนะครับดูดิหนึ่งสอง ผมได้หนอนมาสามตัวเลยคือดูดิสามตัวก็ผมไม่รู้จะใช้อะไรผมก็เลยใช้หนอนแล้วละกันเร่งโตฮะทั้งสวนนะเพื่อฟาร์มตังก่อนนะตอนนี้ ตอนนี้มันมีอะไรโอ้ไข่ขาวมาครับผมไม่มีอะไรดีเลย โอ้โอเคฮะก็ สับไข่กี่ฟองไม่รู้ว่าสามสี่ฟองนะครับผมนะคือผมหมดตังค์แบบเยอะมากนะครับคือแม่งมาบ่อยมากอ่ะเออโอ้โหมาอย่างบ่อยเลยไม่รู้ใครทันหรือเปล่านะแต่ของผมแม่งมาอย่างบ่อยอ่ะคือแบบตังค์ผมฟาร์มไม่ทันแล้วทุกคน โคตรโอ้แต่ว่าผมแม่งมาบ่อยแม่งก็ได้แต่หนอนแม่งก็แบบไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะหนอนค่อนข้างดีๆนะครับผมนะก็ใช้ไปก่อนนะคือแบบ มันทำให้แบบเมล็ดไม่ใช่เมล็ดดิมันทำให้บอกว่าผลไม้ผมโตไวมากนะเดี๋ยวผมจะลองเก็บให้ทุกคนดูฮะลองเก็บเลย ลองเก็บเดี๋ยวทุกคนดูแล้วเดี๋ยวก็โตแล้วทุกคนคือมันโตไวมากผมใส่สามตัวเลยผมไม่รู้ว่ามัน stack stack กันหรือเปล่านะแต่ว่ามันมันเห็นผลนะมันโตไวมากเลย เดี๋ยวรอดูอะ ผมจะไม่ตัดคลิปนะเดี๋ยวไปขายก่อนก็ได้มา ผมจะไม่ตัดคลิปนะทุกคนจะได้รู้ว่ามันโตไวมากคือแป๊บๆเก็บได้แล้วแป๊บๆเก็บได้แล้วคือโคตรดีเอามาปั๊มแบบผลติด mutant ได้นะติดกลายพันธุ์อะไรเงี้ย นี่นี่โตอีกละ เออนี่มันลูกลูกอันนี้ โอ้ยโตอีกแล้วนี่นี่นี่เริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้วคือเราเห็นแบบการเจริญเติบโตมันทุกวิเลยทุกคนดูดิแม่งขยับขยับ ขยับ ขยับ ขยับเห็นปะมันเหมือนมันโตทุกวิเลยทุกคนดูดิ เออถ้าเป็นแบบว่าคนอื่นที่แบบไม่ได้ใส่มันจะแบบมันจะค้างสักพักมันก็ค้างสักพักนะ แล้วก็ค่อยโตค้างสักพักก็ค่อยโตแต่อันนี้แบบมันโตทุกวิเลยดูดิ นี่ ขยับ ขยับปะเนี่ยขยับแล้วแล้วก็ขยับเห็นปะดูดิโตอย่างไวอ่ะดูดิ <laughs> เหมือนเหมือนอารมณ์แบบเราดูกล้อง timelapse เลยทุกคนเก็บได้แล้วเห็นดูดินี่เก็บได้ละ คือโตโคตรไวอ่ะหนอนนะครับผมนะผมใส่สามตัวเลยมันน่าจะ stack กันได้นะทุกคน คือโตอย่างไวอ่ะแล้วมันบวกกับเอ่อมันได้โตกันไวอยู่แล้วด้วยมั้งอุ้ย ไข่ลีอะไปดูแป๊บนึงไข่ลี มีอะไรมาขายปะ โอ้ไข่ขาวเหมือนเดิม โอเคก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะผมก็จะฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนะก็เพราะว่า โจรนะครับนะพอมาอีกรอบมันมาอีกรอบนี่คือไม่มีตังค์ซื้อแล้วนะเอาจริงๆเดี๋ยวไปดูอ่าเกียร์แป๊บนึงอะ มันไม่ทำปุ่ม warp ไปตรงเกียร์วะผมอยากจะรู้ เอาแบบปุ่มเล็กๆก็ได้ตรงเกียร์ตรงข้างบนนี้ก็ได้เนี่ยเกียร์ เราจะได้ warp ไปซื้อเลย มีอะไรมาขายปะ อุ้ย godly ซื้อเก็บไว้ฮะค่อนข้างนี่ดีอยู่ godly advance ซื้อไว้ก็ได้นะครับก็ดีอยู่ โอเคนะก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะแล้วกลับมาดูนะว่าผลไม้ผมโตแล้วแน่เลย อ๋อยังนะพี่ใกล้โตแล้วทุกคน โตโคตรเร็วอ่ะหนอนนะผมนะก็ถือว่าดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะถึงจะเกลือก็เถอะ ดูดิโตโตเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมด อืมเก็บเก็บได้ยัง มีตัวทุกวี่เลยทุกคนดูดิ เยี่ยหนอน หนอนโคตรเร็ว โอ้โตฮะเก็บเก็บพริกเก็บพริก โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะใครทันกันบ้างนะแบบสามสี่ใบเลยทุกคนมาอย่างบ่อยฮะโอเคสำหรับคลิปนี้บายผม